สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะในช่องของ Rabbit mashare นะคะ คลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็จะมาทำคลิปที่เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ นี่เลยค่ะ เปิดถุงช้อปปิ้งจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเปิดถุงช็อปในเซเว่นมานานแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบจะบอกว่าซื้อของในเซเว่นแบบประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าปากซอยมันหาซื้ออะไรง่ายนะคะ แล้วแต่ว่าคลิปนี้ก็คือเมื่อเช้าพี่ต่ายไปเซเว่นมาแล้วคือได้ของมาเยอะ มันเป็นของที่ชอบที่ใช้แล้วชอบ แล้วก็เป็นของที่บางอย่างก็ไม่เคยใช้แต่ว่าก็ซื้อมาลองดูก็เลยอยากจะเอามาทำคลิปให้ดูเนี่ยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเผื่อจะได้เป็นทางเลือกสำหรับใครที่กำลังเฮ้ยตัวนี้ใช้ดีหรือเปล่าวะเห็นขายอยู่ในเซเว่นแต่ยังไม่กล้าซื้อใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองดูคลิปพี่ต่ายจะได้มีเป็น guideline หรือว่ามีเป็นทางเลือกนะนะคะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูก่อนอ่ะมาดูชิ้นแรกก่อนว่าพี่ต่ายได้อะไรมาบ้างอ่ะชิ้นแรกขอเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็น อ่า เคที่ดอนะคะจะเป็น เอ เอ cushion เนื้อ matte นะคะของ เคที่ดอนะคะ กระปุกนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทหาซื้อได้ง่ายในเซเว่นนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่า เคที่ดอตัว cushion ของ เคที่ดอตัวนี้พี่ต่ายไม่เคยใช้ แต่มีน้องๆหลายคนบอกพี่ต่ายรีวิว cushion ในเซเว่นให้หน่อยได้ไหมคะ ที่ว่ามีพี่มาริเออร์เมาเลอร์อยู่ตรงนี้นะคะ คือโดนโดนน้องๆขอมาแบบเยอะมากคลิปนี้นะคะ ให้รีวิว cushion ในเซเว่นแต่ว่าก็ยังไม่เคยทำเลยเพราะว่าพี่ต่ายไม่เคยใช้ แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่กระต่ายจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ น้องๆที่ขอพี่กระต่ายเข้ามาก็รอติดตามนะคะ ตัวนี้มีขายอยู่ในเซเว่นด้วยนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นตัวนี้ละกันค่ะ เป็นแป้งฝุ่นของ เดอลีฟทานาคานะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้มีขายอยู่ในเซเว่นนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าแป้งฝุ่นเดอลีฟพี่ต่ายใช้มาบ่อยมากๆ แล้วก็ใช้มานานมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ยอย่างวันนี้พี่ต่ายก็ลงกันแดด แล้วก็ลง บี บี ครีมของนามินะคะ แล้วก็ทาตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ คือใช้มาตั้งนานแล้วถ้าใครที่เคยติดตามพี่ต่ายยุคแรกๆเนี่ยพี่ต่ายจะรีวิวแต่ของตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้จริงๆ เพราะว่าเป็นพี่ต่ายเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้แป้งตลับหรือว่าแป้งอัดแข็ง เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับหน้าพี่ต่ายมันอุดตันหรือว่าเพราะด้วยความที่เป็นคนสิวเป็นคนที่เป็นสิวง่ายมากๆนะคะ พี่กระต่ายก็จะชอบใช้แป้งฝุ่นมากกว่านะคะ แล้วมันหมดแล้วก็เลยไปซื้อมาใหม่นะจ๊ะก็เลยเอามารีวิวให้ดู ตัวนี้เมื่อก่อนไม่มีขายในเซเว่นนะจะบอกให้ว่าเมื่อก่อนนะเขาแบบพี่ต่ายต้องสั่งซื้อในเน็ตนะคะต้องเป็นเพจของของ เดอลีฟ เนี่ยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีวางขายในเซเว่นแล้วด้วยนะคะ เนื้อแป้งของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบจะเป็นออกสีเหลืองๆคล้ายๆไม้ธนาคารเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทาหน้าลงไปเนี่ยไม่ได้ทำให้หน้าเหลืองหรือว่าไม่ได้ทำให้ สีผิวมันโดดขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันจะทำให้หน้าเนียนเนี่ยอย่างวันพี่ต่ายก็ใช้แป้งตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายมากๆ มีน้องๆหลายคนที่แบบอยากให้พี่ต่ายรีวิวให้ดูเดี๋ยวมามารอดูรีวิวเต็มๆนะคะ จะเป็นสินค้าที่มาจาก เดอลีฟ ทานาคานะคะ รอติดตามค่ะ มาดูที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปขอพูดในเรื่องของอ่าโฟมล้างหน้าดีกว่า โฟมล้างหน้าตัวนี้จะบอกว่าใช้บ่อยมากแล้วก็ใช้ประจำถ้าเป็นช่วงไหนที่พี่ต่ายแบบหน้าแพ้อากาศนะคะ จะเป็น SMOOTH E Baby Face Gel นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท มีขายในเซเว่นนะคะ เขาจะเป็นเจลล้างหน้าที่เหมาะสำหรับใครที่ผิวบอบบางมากๆ ผิวแพ้ง่ายมากๆ เป็นสิวง่ายมากๆ หรือว่าช่วงไหนที่สิวผดสิวผื่นขึ้นแนะนำว่าใช้ตัวนี้คือดีมาก เพราะว่าที่พี่ต่ายจริงๆใช้บ่อยแล้ว แต่ว่าช่วงนี้พี่ต่ายเนี่ยถ้าดูใกล้ๆนะคะมันในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นสิวผดเม็ดเล็กๆพี่ต่ายขึ้นเต็มเลย เพราะว่าอาจจะแพ้อากาศด้วยช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเวลาที่พี่ต่ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะคะ สิวแบบสิวผดมันก็จะเห่อขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่ต่ายก็จะกลับมาใช้ตัวนี้ที่เป็นโฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะบอกเลยว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ก็คือ ผิวแบบแพ้ง่ายมากๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งใครที่แบบว่าใช้เครื่องสำอางที่ใช้เครื่องสำอางหรือว่าใช้ครีมที่ติดสเตียรอยด์มาแล้วแบบหน้าแหกนะคะ ใช้ตัวนี้เลย confirm ว่าดีมาก ตัวนี้ร้อยสิบ ร้อยสิบบาทนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องอาการแพ้แล้วก็แบบสิวผดสิวผื่นขึ้นแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ของเบอร์โนวาเจลนะคะ จะบอกว่าใช้ดีมาก ตัวนี้จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลว่านหางจระเข้แบบนี้ มีขายอยู่ในเซเว่นด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เขาจะบอกว่า จะเป็นเนื้อเจลที่แบบว่า แต่ว่าตัวนี้จะบอกว่าเนื้อแบบ คือเนื้อแบบเนื้อเข้มข้นมาก และให้ความชุ่มชื่นมากๆนะคะ เห็นไหม ไม่ไหลเลยอะ่ะ คือไม่ไหลลงมาเลยนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยจะไหลลงมาเลย แต่ตัวนี้คือไม่ไหล เพราะว่าเขามีความเข้มข้นสุดๆ ด้วยความที่ช่วงนี้พี่ต่ายสิวผดขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นสกินแคร์ที่เคยใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะงดก่อน จะงดเลย แล้วก็จะใช้ตัวที่เป็นเจลว่านหางจระเข้นี่แหละค่ะ ที่ให้ความชุ่มชื่น แต่ว่าช่วยในเรื่องของการสมานผิวด้วยนะนะคะ ตัวนี้ แนะนำเลยนะ ใช้ดีเหมือนกันนะคะ มีขายอยู่ในเซเว่น ราคาอยู่ที่นั่นแหละ หกสิบห้า บาท ไปตำกันได้เลย confirm ตัวต่อไปนะคะจะบอกว่าเป็นตัวนี้ อ่าจะเป็นเรื่องของผมกันบ้าง จะเป็นอาหารผม เป็นวิตามินบำรุงผมของโดฟนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าพี่ต่ายใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ แต่ว่าราคามันอาจจะมันอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าดีทีเดียวนะคะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม มีหกแคปซูล ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท ตกเม็ดนึงเกือบสิบ บาทเลยนะคะ จะบอกว่ามันก็ราคามันก็ก็แพงอยู่นะ แต่ว่ามันใช้ดีเพราะว่าด้วยความที่พี่ต่ายเป็นคนที่แบบว่าชอบหนีบผม ชอบหนีบผมเอาเครื่องหนีบหนีบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้อาหารผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเหมือนกันนะนะคะ และตัวโดฟของตัวเนี้ยก็หาซื้อง่ายในเซเว่นด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็คือว่าใช้หลังการสระผมเพื่อเป็นการบำรุงผมนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปพี่กระต่ายก็จะเป็นตัวนี้นี่เลย ตัวนี้ใช้มาได้ประมาณสองขวดแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วราคามันไม่แพง ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเป็นสเปรย์บำรุงผมเหมือนกันนะคะ จะเป็นสินค้าที่มาจากแบรนด์เกาหลีนะคะ ตัวนี้เขาจะบอกว่านวัตกรรมใหม่สเปรย์อาหารผมนะคะ และส่วนผสมหลักๆของเขาจะเป็น argan oil คือหลายๆคนไม่รู้จัก argan oil แต่แต่หลายๆคนคิดว่าน่าจะรู้จัก argan oil เนี่ยเขาจะเป็นเม็ดอาร์แกนที่อยู่ประเทศโมร็อกโกและเขาสกัดมาเป็นน้ำมันนะคะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากเกี่ยวกับการบำรุงบำรุงผิว หรือว่าการบำรุงผมหรือว่าการแบบว่าบำรุงแบบขนตาหรือแบบสารพัดประโยชน์เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นน้ำมันมหมหัศจรรย์กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมที่ผสม argan oil เข้าไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ argan oil บริสุทธิ์นะ แต่ว่ามันใช้ดีแล้วก็ราคาเขาอยู่ที่เขาอยู่ที่หกเอ้ยอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ มีขายในเซเว่นนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ใช้ดี confirm ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ อ่าพูดถึงเรื่องอ่าพูดถึงอาหารเสริมกันบ้าง คือจะบอกว่าจริงๆแล้วชอบ อันนี้ล่าสุด <laughs> ไปเมื่อเช้ามาไปซื้อมาสองซอง จะเป็นอาหารเสริมของกลูต้าแม็กนะคะ พี่ต่ายเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ แล้วมีกับบางคนที่แบบกินแล้วแบบมาคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วบอกเฮ้ยกินแล้วพี่ต่ายมันดีจริงๆ มันดีจริงๆ แล้วมันทำให้ผิวแบบผิวลื่นแล้วแบบผิวแข็งแรงนะนะคะ เพราะว่าจะบอกเลยว่าใครที่แบบอายุแบบขึ้นเลขสามบวกบวกเหมือนพี่ต่ายเนี่ย อาหารเสริมเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมากต่อร่างกายของเรานะคะ บางทีเราจะแค่แบบดูแลภายนอกอย่างเดียวมันไม่พอนะคะ ตัวจะบอกว่าชอบมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญมันหาซื้อง่ายในเซเว่นอย่างหนึ่งซองมีเจ็ดเม็ดราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้ แล้วยิ่งช่วงไหนที่พี่ต่ายต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวต่างตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดของยันฮีนะคะ จะบอกว่าใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ขึ้นหลอดที่สองแล้ว มีขายอยู่ในเซเว่นราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เขาจะมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ สามบวกกันเลยนะคะ นอกจากจะมีสารกันแดดแล้วที่พี่ต่ายชอบเขาจะมีส่วนผสมที่มันเป็นกลูตาไทโอนแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ซึ่งให้ความชุ่มชื่นด้วย ในขณะเดียวกันก็มีสารส่วนผสมที่มาจากกลูตาไทโอนที่ให้ความแบบผิวดูสว่างใสขึ้นในระดับหนึ่งนะนะคะ แล้วที่พี่ต่ายชอบก็คือมันตัวนี้มันเวลาใช้แล้วหน้ามันไม่มัน เวลาใช้แล้วหน้าไม่มันเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายแกะให้ดู อันนี้เป็นกล่องใหม่ กล่อง หลอดแรกหมดไปแล้ว และอันนี้คือขึ้นหลอดที่สอง เนื้อเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นสีเนื้อแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทาหน้าลงไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้หน้าวอกหรืออะไร คือมันจะซึมไปที่ผิวเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยง่ายมากๆ พี่ต่ายบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมากๆตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคเลยแหละตัวกันแดดตัวนี้นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ต่ายเจอกันแดดในเซเว่นมีขายเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหลอดหรือว่าเป็นเป็นในรูปแบบของซองนะคะ เอาไว้เดี๋ยวใครอยากให้พี่กระต่ายรีวิวกันแดดที่เป็นในรูปแบบของซองนะนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระต่ายจะมาทำคลิปที่เป็นแบบเฮ้ยเอากันแดดในเซเว่นที่แบบเป็นซองๆเนี่ยมามา test ให้ดูแต่ละตัวเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะก็ตัวนี้ใช้ดี confirm จบแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็พี่ต่ายก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่แบบเฮ้ยจะใช้ตัวไหนดีไม่ดีหรืออะไรยังไงนะนะคะ ก็ดูคลิปพี่ต่ายไว้เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของพี่ต่ายนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากพี่กระต่ายเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ